สวัสดีครับมาเจอกับหม่อมถนัดแทงแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนหาเงินนะครับ วิธีหาเงินนะครับ ลงอ่างนะครับ หาหมอนวดเลยนะครับ วิธีหาเงินเลยครับ ไม้แรกผมขอไปแดงก่อนเลยนะครับ วิธีหาเงินง่ายๆครับ หาหมอนวดนะหาตังค์ไปหมอนวดก่อนครับยังไงเปิดมาไม้แรกขอหมันๆ ขอตัวท็อปเลยนะครับขอตัวท็อปเลยนะครับเปิดมาไม้แรกเลยนะครับ ดูดิว่าจะได้ตัวท็อปหรือเปล่านะ ไม่ได้ไม้นี้ก็กลับเลยนะไม่ได้ไม้นี้ก็กลับเลยนะยังไงนากาวเปิดมาเตะโอ้โหเรียบร้อยนะไม้นี้บวกมา 4,700 นะ ยังไม่ได้ตัวท็อปเลยนะยังไม่ได้ตัวท็อปเลยนะครับ ใครอยากหาเงินนะครับลงอ่างนะจัดมาเลยครับผมนำแทงวันละ 7-8 ไม้เลยนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ไพ่สลับนะครับผมขอไปต่อแดงเลยครับผมต่อแดงให้มันเลยนะครับ ไม้นี้นะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ตัวท็อปเลยนะยังไม่ได้เต็งเลยนะยังไม่ได้เต็งตัวท็อปเลยนะครับไม้เมื่อกี้นะ ขอไม้นี้แบบเน้นๆนะครับไม้นี้แบบเน้นๆไปเลยนะครับ ดูดิว่าจะได้ไปก่อนนะครับ ใครอยากหาวิธีหาเงินง่ายๆนะวิธีหาเงินง่ายๆนะครับ คุณจะไปทำอะไรก็ได้นะแต่ผมนี่ต้องจัดแล้วนะต้องจัดแล้วนะไม่ไหวแล้วนะครับ ไม้ที่สองมาโอ้โหหน้าแปดอีกแล้ว ยังไงเปิดมาเตะออกโอ้โห อะไรครับเนี่ย6 แต้มอย่านะเตะมาสวยนะไม้นี้บวกมาโห 9,200 เลยนะครับ โอ้โหอย่างนี้ไปเลยนะครับอย่างนี้ต้องจัดแล้วนะครับ ไม้นี้นะผมต่อแดงไปเลยครับต่อแดงให้มันไปเลยนะไม้นี้นะครับ ลองดูนะครับไม้นี้นะ สบายแล้วนะครับบวกมา2ไม้ติดสบายแล้วนะครับ ไม้ที่3ผมยัดไปแดงเลยนะครับขอไปแดงเลยไม้ที่3นะครับ มันต้องจัดนะติดให้หมดเลยนะติดให้หมดเลยนะไม้นี้นะ ต้องจัดแล้วนะไม่ไหวแล้วนะครับ อยากให้ผมนำแทงนะหาเงินนำแทงนะอยากให้ผมนำแทงนะเติมมาเลยครับเติมกระสุนมาเลยครับ วิธีหาเงินง่ายๆเลยนะครับ เปิดมาแบบสวยๆนะ7ยังไง ยังไงโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห อย่าเตะก็พอนะครับอย่าเตะพอโอ้โหไม้นี้ชนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ